ตรชนใหม่ๆคำว่าโลกีนี่ก็หมายความว่าจิตยังมั่วสุมอยู่ในกามารมณ์เนื้ออารมณ์ที่เป็นอกุศลมาก สำหรับเข้ามาเป็นโลกุตระชน ก็หมายความว่าคนที่มีอารมณ์พ้นโลก จำให้ดีนะครับ คำว่าเป็นคนผู้มีอารมณ์พ้นโลกคืออำนาจของปุถุชนที่มีอารมณ์เต็มไปด้วยอกุศลพ้นไปเสียแล้ว คำว่าโลกไม่สามารถจะดึงท่านผู้นี้ให้กลับไปใหม่ เหลือแต่อารมณ์ที่ทรงธรรมตั้งแต่ธรรมชั้นหยาบจะก้าวเข้าไปสู่ความเป็นผู้มีธรรมละเอียด จนกระทั่งถึงที่สุดกล่าวคือเป็นพระอรหันต์ เรื่องการถอยหลังลงไม่มีสำหรับพระโสดาบัน เพราะว่าคำว่าพระโสดาบัน ท่านแปลว่าผู้เข้าถึงกระแสพระนิพพาน